สวัสดีครับผมจา Nut ChordTabs นะครับก็วันนี้ก็จะมี pick นะครับมารีวิวกันนะครับชื่อว่า Stylus pick นะครับก็เป็น pick ที่ผมได้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้มารีวิวกันทีนี้ก็มีคนให้ผมมาลองใช้ดูนะครับผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับ pick ตัวเนี้ยมันช่วยสร้างสีสันในการฝึกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ หาซื้อค่อนข้างยากนะครับสำหรับ pick ตัวนี้นะครับก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองติดตามชมได้เลยครับ Stylus pick นะครับก็เป็น pick ที่มีลักษณะนะครับตรงปลายเนี่ย จะไม่เหมือน pick ทั่วไปนะครับ pick ทั่วไปตรงปลายเนี่ยก็จะเป็นแบนนะครับเป็นเป็นแนวเดียวกับตรงที่จับนะครับแต่ว่า สำหรับ Stylus pick นะครับก็จะเป็น pick ที่ตรงปลายเนี่ยนะครับเป็นลักษณะหัวเพชรหรือว่าคล้ายๆปากกาลูกลื่นนะครับมีปลายยื่นออกมานะครับนูนๆนะครับก็จะช่วยนะครับทำให้การฝึกนะครับของเราเนี่ยมีสีสันมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการฝึก Speed Picking นะครับ ถ้าเอาไปใช้เกี่ยวกับ Sweep Picking นะครับหรืออการเล่นข้ามสายนะครับ String Skipping หรือการเล่นเป็นคอร์ดการดันสายนะครับอะไรพวกนี้ก็จะไม่สามารถเล่นได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ติดตรงส่วนหัวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดีดนะครับก็ถ้าเรามีมุมนะครับในการดีดไม่ค่อยโอเคนะครับหรือ ระยะในการยื่น pick เข้าไปนะครับยื่นเข้าไปเยอะเนี่ยถ้าเรามาใช้ pick ตัวนี้จะทำให้ติดขัดมากนะครับเพราะฉะนั้น pick ตัวนี้นะครับก็จะช่วยฝึกนะครับให้เรามีมุมมุมองศาดีดที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ระยะในการยื่น pick เข้าไปเนี่ยที่ดีขึ้นนะครับไม่สามารถเอาไปใช้เล่นสดเล่นจริงอะไรพวกนี้ได้เพราะว่า มันไม่สามารถเล่นเทคนิคอื่นได้ครับนอกจากการเล่น speed picking นะครับดีด alternate picking นะครับก็ ช่วยนะครับสร้างสีสันสำหรับการฝึกได้นะครับให้เราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามีตอนนี้มีขายที่ไหนบ้างนะครับหาซื้อค่อนข้างยากนะครับยังไงก็เดี๋ยวลองไปดูจากคลิปทดสอบได้เลยครับ ครับก็เดี๋ยวมาดูข้อดีข้อเสียของมันนะครับสำหรับ pick Stylus pick นะครับก็ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับคือมันเอาเอามา sweep picking หรือเล่นเป็นคอร์ดเนี่ยจะไม่ work เท่าไหร่มันจะติดตรงส่วนหัวนะครับคือถ้า pick ปกตินะครับเวลาเราเล่นเราไม่ต้องกังวลอะไรเลยครับ sweep ก็ นะครับแต่ถ้าเราใช้ไอ้ pick หัวเพชรเนี่ย sweep เนี่ยมันจะติดแน่นอนครับ นะมันจะติดตรงส่วนหัวนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาไว้ฝึกสำหรับ speed picking นะครับ the alternate picking นะครับถ้าเราเล่นอยู่บนสายหนึ่งสายเดียวนะครับไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับคนที่มุม pick ไม่ดีแล้วก็ช่วงนะครับในการยืด pick เข้าไปไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาติดแน่นอนนะครับสมมุติผมเล่นอยู่บนสายหนึ่งนะครับ นะครับมันก็ ถ้าเรานะครับมุม pick ไม่ดีดไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นแบบนี้ครับ นะครับมันจะติดเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝึกนะครับอยู่บนสายเดียวนะครับเล่นให้มันไม่ติดก่อน นะครับทีนี้ถ้าเราเริ่มเล่นสองสายขึ้นไปเมื่อไหร่เนี่ยติดแน่นอนนะครับยังไงก็ติดถ้าสำหรับฝึกแรกๆนะครับเพราะว่ามันจะติดตรงส่วนหัวของมันนะครับยิ่งเล่นหลายๆสายนี่ค่อนข้างยากมากนะครับ คือเราต้องควบคุม pick นะครับระยะระยะในการดีดเนี่ยให้เท่าเดิมถ้ายื่น pick เข้าไปนะครับแม้แต่นิดเดียวมันก็จะทำให้ติดตรงส่วนหัวของมันนะครับทีนี้ถ้าเราเล่นหลายๆสายครับจะติดค่อนข้างเยอะนะครับถ้าสมมุติว่าเรายื่น pick เข้าไปนะครับหรือมุมการดีดไม่ค่อยดีนะครับ คือเราต้องรักษาระยะในการดีดนะครับคือ pick ตัวนี้มัน ทำให้เรารักษาระยะในการดีดนะครับเท่าเดิมตลอดนะครับมุม pick คล้ายๆเดิมนะครับก็มันช่วยเพิ่มสีสันในการฝึกนะครับผมยังเล่นแล้วยังติดขัดอยู่เลยเพราะว่าไม่ค่อยได้ฝึก pick ตัวนี้นะครับเคย เคยเอา pick ตัวนี้ให้ให้คนที่นะครับเล่น speed picking เนี่ยเล่นก็ยังติดเลยครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการฝึกนะครับ แล้วก็ผมคิดว่ามันช่วยทำให้นะครับระยะในการดีดของเราเนี่ยเท่าเดิมตลอดนะครับ เนี่ยเวลาเล่นเล่นอะไรที่มันต้องใช้แกว่งเยอะๆเนี่ยไม่ได้เลยครับติดตรงส่วนหัว นะครับก็ลองมาหามาใช้กันดูนะครับเป็นการฝึกการสร้างสีสันนะครับในการฝึกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากติดตามนะครับคลิปด้วยนะครับฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ